ติดตามส้มโอของสละวันที่แม่อ้อนใน ปรากฏว่าตั้งแต่ซื้อสวนส้มโอเนี่ย ได้เอาโฟทีมาฉีดพ่นแล้วก็ สลับกับการให้ปุ๋ย แล้วตอนนี้ให้ปุ๋ยน้อยมาก ล่าสุดได้ให้ ปุ๋ยขี้หมูร่วม แต่ก็เอาโฟทีมาฉีดตามระยะ ปรากฏว่า ส้มโอเก็บได้ต่อเนื่อง ทั้งปีเลย มันจะเก็บเป็นล็อตเป็นล็อตเก็บไปแล้วเมื่อห้าวันก่อน ดูไซส์ที่เหลืออยู่ประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยวอีก หลังสงกรานต์นี้ก็ได้เก็บอีกงวดละเพราะว่าดูจากส้มโอเนี่ย มีหลายไซส์มากเลยไซส์ใหญ่ไซส์กลาง ไซส์กลางแล้วก็ไซส์เล็กกำลังออกมาเรื่อยๆเลย ก็ส้มโอดีกว่าลำไยนะเนื่องจากว่ามันออกผลผลิตได้ทั้งปีเลย ออกมาเยอะมากเลยแล้วก็ดกด้วย นู่นอีกกลุ่มหนึ่งที่ห้อยอ่ะ แล้วก็ ดกเกือบทุกต้นเลย และเขาแต่งกิ่งให้มันโป่งและให้ได้สังเคราะห์แสงเนี่ย ไม้ผลมาได้สังเคราะห์แสงผลผลิตออกมาดีมากเลย มาเรียนรู้ส้มโอ ปีนี้เป็นปีที่สองที่สามแล้วนะที่ใช้กับส้มโอปรากฏว่า โฟทีทำงานดีมากเลย หลังจากคนรับซื้อส้มโอนี่เห็นเพราะเขาปลูกส้มโอด้วยเขาก็เลย แนะนำและบอกต่อ เนี่ย วันนี้พ่นโฟที กับยาฆ่าแมลงผสมกัน นี่เจ้าของสวนพ่นเองเลยเนี่ย
คนดีชอบหอบวาสนา คนบ้านั้นชอบหอบฟ้า หอบกันให้เกลื่อนถนนหนทาง คน